ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับ ใครที่มองหารถบัสที่ สวยเป็นแนวหน้าของเมืองไทย ผมแนะนำครับ เข้าที่เฟซนะครับ แล้วกดที่ค้นหาว่าหจก.จุด อยุธยานฤมิตทัวร์นี่ครับ กดเข้าไป น่าจะเป็นหน้าเพจแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มองหาได้เลยนี่ครับ รถที่สวยครับ <laughs> นี่ รถที่สวยนะครับ โปรโมทครับ นี่ครับ ตามนี้นะครับ ครับ กับรถบัสที่สวยครับ จัดเต็มที่สุดเลยครับ แสงสีเสียงนะครับ แสงสีเสียงของนฤมิตนี่ถือว่าเด็ดครับ นี่ เลยคันนี้เลย เด็ดจริงครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อนะครับ ไว้ให้นะครับ ลิงก์แฟนเพจ เบอร์ติดต่อทางทีมงานนะครับ โอเค แต่ถ้าใครหาไม่เจอก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับ ไปรับชมคลิปกันได้เลย
Till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is
โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็หายไปนานเลยนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมา รีวิวมอดชิน ไม่ใช่ชิน พงษะทราเวลครับ นี่คันร้านนี้เลย สั่งประกอบโดย ผมเอง คันนี้ กระทะสแกนเนีย ลำโพง ภายในสวย VIP ดุมแดง 10 น็อตเหมือนเดิม นี่ โอ้โหท่อดูท่อดูท่ออันนี้รถจังหวัดอะไรเอ่ยลพบุรีปะถ้าดูไม่ผิดน่าจะลพบุรี สุดยอดสุดยอดสุดยอดเจ๊ไม่มีอะไรโอ้ สวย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 ถือว่าใช้ได้ครับนี่กระทะโอ้โห นี่โอ้โห ช่างเก็บรายละเอียดดีมากๆเลยอ่ะโอ้โห แต่นี่สีตกสีตก จอดนานไปหน่อยสีตก มาดูระบบ เสริมนะครับ ระบบแรกครับคือ อะไรเอ่ย โอ้ ระบบเตี้ยปุ๊บ ก็จะประมาณนี้ระบบเตี้ย ที่สอง เปิดประตูนะครับนี่โอเคระบบสองแล้วนะ ระบบสาม นี่ครับ เชื่อ ช่างนี่เขาเก็บรายละเอียดดีมากดูท่อวนไปสายพานสายส่งสายพานฝาวงฝาวาวอะไร อันแน่ มีแถมพัดลมให้ด้วยแล้วพัดลมระบายความร้อนนะครับ1 2 3 4ตัวครับโอ้โหวางเรียงรายกันเลย ฮะเดี๋ยวเวลาปิดประตูปิดก็จะ ประมาณนี้ครับมองไม่เห็น นะครับ มาดูระบบไฟ มาดูระบบแรกครับไฟ เลี้ยว ไฟครับด้านหน้า ด้านหน้าจะติดตรงนี้ไฟครับแล้วก็สองชั้นด้านบนครับอันนี้ก็น่าจะเหมือนกัน มาดูด้านหลัง ช่วยมา ปิดฝาแล้ว อันนี้ครับ ตรงเนี้ยแล้วก็ไอ้ดวงสีขาวๆนะผมจำไม่ผิดอยู่เนี่ย แล้วก็อันบน นี้อันนึงแล้วก็อันบนอีกสองตรงนี้น่าจะเหมือนกันนะ มาดูระบบพามาครับพามาข้างหน้าก็จะมีมิชลินไฟติดนะครับ ไฟดอกลำโพงด้วยนี่ลำโพงลง ไอ้ลำโพงไหนนี่ก็ติดนี่ โอ้โห นะครับดูนะครับเนี่ยเดี๋ยวปิดพามาครับ เปิดปุ๊บจะมีไฟนะครับนี่มาเห็นปะเปิดปิดมีไฟ ข้างหลังก็มีนะไฟอ่ะ โอเค แล้วพามาไฟตรงขอบกรอบมันน่าจะติดด้วยใช่ไหมเนี่ยไฟกรอบมันติดนะ แล้วก็ด้านหน้า สโลว์สุดๆนะครับ โอ้ ทุกดอกครับจังหวะนี้ <coughs> มาดูระบบปัดน้ำฝนครับ นี่นะ ตอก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 นี่ตอกไฟตอกไฟ ดูไฟหน้ามันก็จะประมาณนี้โอ้โห นี่ ไฟแยกชั้นด้วย ถ้าเราเปิดไฟมาก็นี้พร้อมกันก็จะประมาณนี้ สวยสวยสวย มาดูไฟหลังนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เบรก นี่เบรกนี่เบรก นี่เบรก ไฟถอยไม่มีนะไฟถอยไม่มีนะอันนี้ ระบบขับเคลื่อนผมขออนุญาตไม่ใช้นะครับผมไม่ขับนะครับ ขับไปดูนิดหน่อย พอนี้พอ โอเคครับ ผมจะเปิดระบบไฟเปิดระบบให้หมดเลยก็แล้วกันนะ ใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมสไปเดอร์แมนด้วยนะครับ <laughs> แบ็คเกมเมอร์เทด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับถ้ามีเสียงอะไรผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะคือหนึ่งผมไม่สบายนะครับแล้วก็มีการติดเรียนนะครับ วันจันทร์นี่ก็สอบแล้วนะครับวันจันทร์กับวันพุธสอบ ก็อย่าลืมให้กำลังใจผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรืออยากจะให้ผมรีวิว mod ก็ทักแชทส่วนตัวเลยนะครับถ้าอยากให้รีวิว mod skin เกมบัสนะครับ แล้วก็ใครอยากจะติดต่อสอบถามเรื่องรถ mod รถอะไรก็ติดต่อผมก็ได้นะครับไม่เป็นไร ถือว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกันแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ สั้นๆพอนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ